คือถ้ามีผู้ชายมาขอเบอร์หนูมองได้อย่างเดียวคือมิจฉาชีพ
ใครที่เข้ามาจีบเราอะหรือเข้ามาอยากจะแบบเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยค่ะ อย่างแรกคุณเห็นละนะ first image เราเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องรับเราได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าคบกันไปแล้ววันหนึ่งเราเข้ากันไม่ได้แล้วคุณบอกก็เพราะว่าเธอเป็นคนพิการฉันอายอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ make sense อะ
ที่ทุกคนพูดว่าศีลเสมอกันอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันแบ่งไปได้เป็น4อัน
อืม
ศีลเสมอกันศรัทธาเสมอกันปัญญาเสมอกันและจาคะเสมอกัน
ให้แอมรู้สึกสบายใจที่ในยุคนี้เราสามารถแสดงได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเราเป็นเพศอะไรเพราะแอมมีประสบการณ์ของแอมที่ว่า
ใช่ใช่
แอมชอบคนที่เป็นเกย์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ XYZ เห็นต่างได้ไม่ว่ากัน รายการที่คนทั้ง 3 Generation จะได้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกัน รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ เราอยู่กันที่ห้องนั่งเล่น XYZ กับทิพย์ภัทรพรตระการไทยทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็ว่าด้วยเรื่องของความรักค่ะ เราอยู่กันกับแขกรับเชิญทั้ง 3 Generation ค่ะ Gen X พี่ปอย Gen Y ฟ้า แล้วก็ Gen Z น้องแอมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ขอเชิญแขกแต่ละคนแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับชื่อปอยนะครับตะวันชลิตธำรงนะครับเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ค่าย Box Music นะครับ ติดตามทางโซเชียลได้เลยนะครับปอย Portrait ครับ
สวัสดีค่ะฟ้าวินทัชชาถุนนอกนะคะปัจจุบันนะคะเป็นข้าราชการแล้วก็ ทำช่องของตัวเองค่ะเกี่ยวกับผู้พิการค่ะให้แรงบันดาลใจทุกคนสามารถติดตามฟ้าได้นะคะชื่อวินทัชชาถุนนอกได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอม Am Possible นะคะ ปัจจุบันเป็น Content Creator สาย Education Travel อยู่ค่ะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ ชื่อช่องเดียวกัน Am Possible ค่ะ
วันนี้หัวข้อของเราก็ว่าด้วยเรื่องของความรักนะคะเลยอยากจะชวนทุกคนค่ะ ย้อนวัยไปนิดนึงวัยเริ่มต้นที่เรามีความรักเลยค่ะ ตอนนั้นแต่ละคนมีภาพของแฟนที่ดีหรือว่าคนรักในอุดมคติเป็นแบบไหนกันบ้างคะ
ใครก่อนดีครับ
ต้องย้อนไป
รู้สึกมันต้องย้อนไปไกลมาก
ไม่ไกลเท่าไหร่ของ
เริ่มจากคนที่ไม่ต้องย้อนไปไกลมากแล้วกันไหมคะน้องแอม
อืม
คือจำได้เลยก็คือตั้งแต่ตอนประถมมี puppy love แล้วใช่คือเราไม่มีสเปคอุดมคติ
โห
เพราะว่าอยู่ดีๆเราก็เป็นแฟนกันคบกันรู้สึกดีด้วยกันคือมันไม่มีความรู้สึกว่ามีสเปคหรืออะไรใดๆเลยเพราะคิดว่าณตอนนั้นคือเราเด็กมากๆซึ่งก็ไม่เคยคิดด้วยว่าคบกับเขาเพราะอะไรแล้วตอนที่เลิกกันเราก็ไม่มีคำว่าเลิกด้วย
อันนี้ก็คือเหมือนประถมมันเด็กมากๆเนาะคือเราอาจจะไม่รู้ว่าเราชอบแบบไหนอะไรแต่ว่าไปอีกได้ไหมหมายถึงว่าตอนที่เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเป็นแฟนกันเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ ก็คงเป็นคนที่ ร่วมอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปได้อะค่ะใช่น่าจะเหมือนพ่อกับแม่มั้งคะตอนนี้คืออยากหาความรักเหมือนพ่อกับแม่ที่ว่าเมื่อแก่ลงอะเขาก็ยังพร้อมดูแลกันพร้อมพากันไปเที่ยวใช่
อืม โอเคค่ะอยากได้คนที่พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันแล้วเจนอื่นล่ะคะ
อย่างฟ้าเองถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยเราเหมือนคล้ายๆน้องหน่อยก็คือเป็นความรักแบบ puppy love เราคุยกันเรารู้สึกดีแค่นั้นเองเราจะมารู้จักความรักตอนม.2 จำได้คือเริ่มมีความรักครั้งแรกคือเขามาจีบแต่เราไม่ได้ชอบนะเราไปชอบอีกคนนึงแต่
แล้วสเปคตอนนั้นคืออะไรอะคะ
สเปคตอนนั้นก็คือเหมือนวัยรุ่นนะคะแบบคือเราชอบแบบสไตล์อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสูงหน่อยค่ะเรียนรอดอสเปคประมาณนั้นรอดอง่ายๆค่ะเรียนรอดอไม่ใช่เด็กเรียนไม่ใช่เด็กเนิร์ดเราชอบแต่เราแค่แบบเวลาเขาเดินผ่านก็แอบมองเรารู้สึกว่าจิตใจมันเหมือนแบบมีผีเสื้อบินหรือมันฟูหน่อยแค่นั้นเองคือสมัยก่อนเป็นไฮไฟ
อ๋อ
เขามีไฮไฟเราก็จะแอบเข้าไปส่องว่าเอ๊ะ เขาลงอะไรบ้างแค่นั้นเองใช่แต่เขาไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง remark ไว้นิดนึงไหมครับว่า High Five คืออะไร <laughs> อาจจะมีบางคนไม่ทันแล้ว
ของฟ้าน่าจะเป็นรุ่นแบบ
จริงๆมันคือ Facebook รุ่นแรกๆมากกว่าประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราเพิ่งไปค้นว่าเอ๊ะเขาชื่ออะไรเขาเล่นไหมแค่นั้นนี่คือความรักสมัยแบบเริ่มเรียนรู้ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
ค่ะพี่ปอยล่ะคะ
ครับจริงๆคำถามนี้พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้สะท้อนถึง Gen Gap
อืม
เพราะเชื่อว่านี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคน
อืม
แล้วก็ทุกรุ่นครับความรักเดินตามสัญชาตญาณข้างในเสมอโดยเฉพาะตอนที่เรายังไม่รู้จักความซับซ้อนของมันช่วง puppy love ช่วงมัธยมม.ต้นอะไรพวกนี้เราจะเดินตามความใจหล่น ความแบบ คนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนใจหยุดเต้น โดยที่ไม่ต้องหาคำตอบด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรเชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนั้น
ค่ะ
จะดู physical เป็นหลักคือรูปร่างภายนอกเห็นแล้วถูกใจหรือเปล่า ซึ่งทางจิตวิทยาเขาก็มีคำอธิบายด้วยว่าคนนี้ สืบพันธุ์แล้วมนุษย์จะเติบโตไปได้แล้วก็ขยายพันธุ์ไปได้ต่อ
ค่ะถ้าพูดภาษาง่ายๆหน่อยคือพร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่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 
แล้วตอนนั้นน่ะเราชอบ physical attraction หมายถึงการดึงดูดทางกายภาพตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนเด็กๆเป็นคนตัวเล็ก
อืม
ก็จะชอบผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็ชอบเป็นคนที่
อืม
ไม่ energetic มากเกินไปเพราะเราเป็นคน
อืม
introvert
ค่ะชอบผู้หญิงตัวเล็กแล้วก็ energy ระดับใกล้ๆกันเพราะว่า
อืม ใช่
save พลังงานตัว introvert ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้เรื่องของซีซั่นถัดมาที่เรามองหาในคนรักในอุดมคติ
อืม คือตอนจบของซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันจะต้องอกหักก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ
อกหักครั้งแรกในชีวิตทุกคนน่าจะจำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างการอกหักนั้นจะทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่าง
เออ พี่ปอยกำลังจะสื่อว่ามันจะมีบทเรียนที่ได้จากซีซั่นหนึ่งเพื่อมาหลอมคำตอบที่ว่าแฟนที่ดีของเราในอุดมคติคืออะไรมันจะมาตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อจบซีซั่นแรกเมื่อเจอโดนอกหักแล้วเนี่ย
อืม
บางคนอาจจะเปลี่ยนมากบางคนอาจจะเปลี่ยนน้อย บางคนอาจจะดีขึ้นบางคนอาจจะแย่ลง
อืม
มันแล้วแต่คนเลย จริงๆก็อยากฟังเหมือนกันว่า ทุกคนอกหักครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
เจ็บสิ <laughs> ตอบมันผิดหวังเนาะเจ็บเรารู้สึกว่ามันเกิดการคุยกันไม่เข้าใจกัน บางทีมันก็จะมีพ่น toxic บางอย่างใส่เราแล้วก็ต้องเกิดการเลิกกันจนมันทำให้เรารู้สึกว่างั้นเราก็ต้องกลับมารักตัวเองดีกว่าพอเราอกหักปุ๊บการที่เราจะมีใครเข้ามาคนต่อไปเนี่ยมันทำให้เรากรองมากขึ้นด้วยความที่ฟ้าแบบเป็นผู้พิการอะเนาะเราไม่ได้แบบว่ากลัวว่าเอ้ยเราเป็นคนพิการนะอะไรอย่างเงี้ยใครที่เข้ามาจีบเราอะหรือเข้ามาอยากจะแบบเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแรกคุณเห็นละนะ first image เราเป็นแบบนี้คุณก็ต้องรับเราได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าคบกันไปแล้ววันนึงเราเข้ากันไม่ได้แล้วคุณบอกก็เพราะว่าเธอเป็นคนพิการฉันอายอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ make sense อะ step ต่อไปคือใครเข้ามาจีบเราก็จะมองหมายถึงความสบายใจ มากขึ้นแล้วก็เหมือนคุยกันแล้วรู้เรื่องเงี้ยค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์อกหักเนาะของ
ใช่ค่ะเบื้องต้น
เบื้องต้นค่ะ อยากจะฟังวิธีการจีบกันของคนเจนเราหน่อยค่ะคนในยุคเราอะค่ะเจนเราเขาจีบกันยังไงคะอยากฟัง
ได้เลยงั้นเดี๋ยวหนูขอก่อนเลยละกัน Gen Z ที่แบบหนูเห็นเพื่อนๆหรือแม้แต่แบบสังคมที่เขาแซวๆกันนะคะเขาจะจีบผ่านการกดไลค์ IG Story พี่ๆเล่นกันไหมคะ
เล่นค่ะ
เล่นใช่ไหมคะคือถ้าเราอยากจะเริ่มจีบใครหรือแบบส่งสัญญาณว่าแบบฉันสนใจเธอนะ ต้องเข้าไปส่อง IG Story คือกดไลค์ IG Story นั่นแหละเพราะว่ามันจะดูรู้สึกว่ามันเหมือนเฮ้ยคุณมีความส่องฉันน่ะ อยากรู้ว่าชีวิตประจำวันฉันเป็นอะไรยังไงแล้วมีการกดไลค์ก็เลยเกิดเป็นมีมตลกกันนะคะแบบใน TikTok วิดีโอว่าแบบการที่ผู้ชายมากดไลค์ IG Story อ่ะไม่ได้หมายความว่าเราจะใส่ชุดแต่งงานแล้วไปรออยู่หน้าบ้านเขาได้นะคือเขาแค่อาจจะแค่แบบกดไลค์เฉยๆก็ได้แล้วอันนี้แอมมีข้อนึงไม่รู้ว่า gen พี่เป็นหรือเปล่าแต่ถ้า gen แอมอะค่ะคือ Gen Z อะเราไม่ขอเบอร์กันแล้วนะคะคือถ้ามีผู้ชายมาขอเบอร์หนูมองได้อย่างเดียวคือมิจฉาชีพ <laughs> เฮ้ยหนูมองได้อย่างเดียวจริงๆว่าคือมิจฉาชีพจริงๆคือผู้ชายจะเดินมาขอเบอร์ไม่ได้แล้วขอไลน์ก็อีหยังอะก็ไม่ได้เหมือนกันนะคือเมื่อก่อนถ้าหนูแบบ
เออ
แต่รุ่นพี่จะขอไลน์
ช่วงประถมอะใช่หนูจะรู้สึกว่าขอไลน์ได้ไหมแต่ไม่ยุคนี้แบบขอ
อืม
IG ได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
Gen X หน่อยแล้วกันค่ะ พี่ปอยจีบกันยังไงอะคะเจน
คือพอฟังแล้วนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วทุกๆเจนต่างกันด้วยมีเดีย
อืม
ยุคนี้แพลตฟอร์มเยอะแยะมากเลยที่จะใช้คุยกัน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อถอยกลับไปเนี่ยโดยที่อิงกับเทคโนโลยีในยุคนั้น
อืม
ยุคพี่ก็คือโทรเบอร์บ้าน
อื
อะไรอย่างนี้โทรศัพท์สาธารณะหยอดเหรียญ
ม
ค่ะ
ต้องแลกมาวางปื๊บขึ้นมาอย่างนี้
รักแท้
หยอดหยอดหยอดต่อคิวกันเต็มเลยไอ้ข้างหลังก็ด่าไปดิข้างหลังใช่กดดันใช่ไหม
กดดัน เรา
อันเนี้
นาทีละกี่บาทคะตอนนั้น
ยอ ยากรู้
อู้ตอนนี้1 บาท 3 นาที
โอ้
ใช่ลูกพี่ก็จะมีพวกเพจเจอร์
อา
โทรศัพท์ PCT อยากจีบผู้หญิงคนนี้ต้องไปหาเบอร์บ้านเขา
ค่ะ
และพอโทรไปเนี่ยใครรับก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะคะ
คุณพ่อเขาอาจจะรับก็ได้นะ
เออ <chuckles> ไปหายังไงอะคะพี่ปอย
ใช่ไหม มันต้องมีวิธีครับสมมติถ้าเกิดอยู่ในโรงเรียนเนี้ยเราก็ต้องไปดูตามแบบข้อมูลของที่อาจารย์เขาเขียนไว้อะไรเงี้ย
สมัยนั้น เช่นยังไง คลังประวัติ
พ่อแนะแนว
หรือไปแอบถามเพื่อนหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ววิธีการสื่อสารน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีในสมัยนั้นนั่นแหละ
อืมนี่ก็คือวิธีการจีบกันของคน Gen X เนาะ
อย่างตอนสมัยมัธยมของพี่เนี่ยตอนนั้นเราอยู่ชมรมแบบประชาสัมพันธ์พักเที่ยงอะไรเงี้ยเขาจะมีมาละฟ้าเนี่ยต้องเปิดเพลงนี้นะให้พี่ม.6 ชื่อนี้ห้องนี้เพลงนี้อย่างเช่นบางคนสิ่งสำคัญอะไรเงี้ยมอบให้กับพี่ชมพู่นะคะจากผู้ชายห้องนี้ไม่เอ่ยนามอะไรอย่างงี้แล้วก็พอหลังจากจบมา มัธยมเนี่ยคือเทคโนโลยีเริ่มเข้ามาเริ่มมี BB ก็เริ่มใช้ BB แชทเนาะแลก ID กันตอนนั้นพี่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศมันก็จะเขาจะเล่น WhatsApp ถ้าเป็นหนุ่มเกาหลีเกาใจเขาจะอะไรนะ KakaoTalk
KakaoTalk
KakaoTalk ใช่อันนี้คือมีหนุ่มเกาหลีเคยมาจีบแล้วบอกว่า
KakaoTalk
KakaoTalk มา
คือแต่ละประเทศเขาจะเล่น Messenger ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเลยไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องทันเทคโนโลยีมากๆเขาจะขอ
อืม
ID แลกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุยกันสักพักก็นัดเดทถ้าไม่โอเคก็คือต่างคนต่างแบบ separate ก็คือแยกย้ายกันหาใหม่อะไรอย่างนี้
งั้นอันนี้มีแอมขอเห็นต่างนิดนึงกับ Gen Y เรื่องของการจีบกันผ่านเสียงรอสายอะค่ะเป็นสิ่งที่แอมอะไม่เคยเห็นภาพเลยว่ามันโรแมนติกยังไงคุณไปขอเสียงรอสายให้โรงเรียนเปิดแล้วลองตัดภาพมาความเป็นจริงที่แบบลำโพงแตกๆหรือว่าวันอากาศร้อนๆเราได้ยินเพลงรักอะมันโรแมนติกยังไงพอยุคหนูก็คือแบบถ้าใครอยากจะส่งเพลงอย่างเงี้ย Spotify Apple Music อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ โอ้โหไม่ค่อยเห็น moment แบบนี้ใน Gen แอมเลย
ที่บอกว่าส่งเพลงให้กันนะคะมีเพลงอะไรฮิตๆไหมของ Gen Z ที่เขานิยมส่งให้กัน
คือประเด็นอะแอมไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยยุค Gen Z เขายังจีบกันผ่านการส่งเพลงหรือเปล่าอะค่ะถ้าเราจะส่งเพลงอะเราจะไม่เรียกว่าส่งแต่เราจะตั้ง status เพลงนั้นอะเป็นหน้าโปรไฟล์เรา
อ๋อ
อ๋อ
พี่เล่นหรือเปล่าคะ
เอ
โอเค
feature นี้ใน IG อีกแล้ว
อ เห็นเห็นเห็น
โอเค
ใช่คือมันมีทุกแพลตฟอร์มเลย
เห็น
Facebook IG ที่เราจะตั้ง status ณวันเนี้ยเราอินกับเพลงนี้อยู่ แต่เราสื่อ
อืม
อืม
ถึงใครเราไม่รู้นะไปคิด
อ๋อ
อืมอ๋อ
เอาเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เหมือนมันเต็มไปด้วยความลับเนาะ
ใช่แอมหมาเลยแบบไม่มั่นใจค่ะว่าเรายังจีบกันผ่านส่งเพลงอยู่หรือเปล่า
มีมุมซิกแซก อ
ใน Gen
เออ
ื
Z
ม
ค่ะ งั้นมาถาม Gen Y แล้วกันค่ะเพลงอะไรที่ฮิตๆที่เขาชอบขอกันมาให้เปิดบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นมัธยมอะนะคะตอนสมัยนั้นก็เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเพลงรักเพลงอกหักอันไหนที่แบบเป็นฮิตกระแสในช่วงนั้นอย่างเช่นของพี่ดาวเอ็นโดรฟินอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาไปหลากหลายค่ะ
ค่ะ
ยุคพี่มันจะเป็นเบเกอรี่
อืม
พี่บอยโกสิยพงษ์
อืม
ค่ะ
ลมหายใจเจ้าหญิง
อืม
ก้อนหินละเมออะไรอย่างนี้อยากให้น้องแอมลองไปส่งเพจไปจีบผู้ชายทางเพจเจอร์ครับ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่ จั๊กจี้ที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเราจะต้องบอกรักคนที่เรารักอะให้โอเปอเรเตอร์ฟัง
อ๋อ
นึกออกไหม การที่จะส่งไปเนี่ยมันไม่ใช่ direct เราจะต้องไปบอกโอเปอเรเตอร์ให้เขาส่งให้แล้วโอเปอเรเตอร์เขาจะถามว่าจะพิมพ์ข้อความว่าอะไรบ้าง เราก็ต้องบอกความในใจของเรากับโอเปอเรเตอร์เพื่อให้เขาพิมพ์
แล้วมันจำกัดจำนวนอักษรด้วยใช่
จำกัดจำนวนอักษรด้วย
อ๋อใช่ใช่
ไหมคะเหมือน Twitter เหมือน X
ใช่
สมัยนี้หรือเปล่าแล้วตอนอกหักล่ะแต่ละ
ใช่
gen รับมือกับอาการอกหักของตัวเองยังไงบ้าง
ถ้าเป็นจากประสบการณ์แอมอะค่ะแอมมองว่าถ้ายุคเราอะอกหักสิ่งที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้อะค่ะคือปัด
เออ
Tinder
อ่า
หรือเปล่ามันก็ไม่เสียหายปัดเล่นเนี่ยแค่นั้นก็แค่ปัด
อืม
อันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยเพราะว่า
Tinder แค่ปัดสักแอปหนึ่ง
ใช่
คือเราไม่เชิงว่าเรา move on นะคะแต่คือแค่มือเราไปอะค่ะ พี่เข้าใจหรือว่าเวลาพี่อก
อ่า
มูฟมือมูฟมือ
หักอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าก็อกหักอะนะแต่ว่าทำไมมือมันปัดซ้ายขวาปัดซ้ายขวาอย่างนี้ล่ะไม่รู้
คือเทคโนโลยีมันช่วยปลอบใจเราได้
แต่หนูเคยเห็น ใช่เช่นที่หนูแบบ surrounding อะไรอย่างเงี้ย
มากกว่า อืม
Gen Y รับมือกับอาการอกหักยังไงคะ
ถ้าเป็นประสบการณ์ของฝ่ายเองอะนะคะก็อาจจะร้องไห้แล้วก็บอกเออไม่เป็นไรไปต่อ
แล้วฮีลใจตัวเองยังไงอะคะ
ออกไปเที่ยวกับเพื่อน
อ๋อ
ใช่เพื่อนก็จะพาไปชอปปิงบ้างทานข้าวไปเที่ยวแบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนั่งคุยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรระบายความในใจให้เพื่อนฟังว่าเออเนี่ยฉันเป็นอย่างงี้อย่างงี้นะฉันเลิกกับเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
งั้นอันนี้เจนหนูขอเสริมหน่อยอยากให้พี่ๆลองทายคิดว่า
อา
Gen Z เวลาเลิกกันเนี่ยเขาดูจากตรงไหนรู้ไหมคะ งั้นของหนูเฉลยเลยซ่อนรูป
ฮะ
ซ่อนโพสต์คือถ้าพี่อยากรู้ว่าใคร
อ๋อเออๆ
อ่า
เลิกกันหรือเพื่อนหนูหนูรู้ว่าตอนนี้เขาเลิกกับเขาแล้วอะไม่ต้องมาบอกนะแค่เข้าไปที่
อืม
IG Story ซ่อนรูปคู่หรือยังสิ่งแรกที่จะทำคือซ่อนรูปซ่อนโพสต์แล้วก็
อืม อืม
อืม
บล็อกเป็น step เลยค่ะซ่อนรูป
อ๋อ
รูปซ่อนโพสต์บล็อก
ซ่อนโพสต์บล็อก ใช
อ๋อของเออใช่ๆ
อื่ ม
พี่ปอย Gen X ของเรายังไม่ได้แชร์เลยว่า
อาใช่
อกหัก
มันเป็นอกหักแบบออฟไลน์เนาะ
ยังไงต่อ อุ๊ยอันนี้
<chuckles>
แบบเผารูปใช่ไหมคะ
อกหักออนไลน์
คือ
เผาของ
ต้องนึกว่าถ้าน้องอกหักแล้วไม่มีโทรศัพท์อยู่ในมือชีวิตน้องจะต้องระบายการอกหักยังไง
ตัดผมแอบเห็นในหนังเยอะที่สุดคือไป
<laughs>
เออใช่
ตัดผม จริงหรือเปล่า
เออ
ตัดผม
ข้อหนึ่งครับคือเรามองไม่เห็นชีวิตคนอื่นว่าคนอื่นเขาอกหักแล้วเขาเป็นยังไงเราเทียบเคียงไม่ได้เราก็ต้องหาคำตอบด้วยตัวเองเราก็ต้องฮีลตัวเองก็อยู่กับตัวเองนะครับ
อืม อืม
ใช้ให้เวลามันไปแล้วก็เจ็บเจ็บให้ถึงที่สุด
อืม
ลงให้ต่ำที่สุดแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเอง
เออ
อืม
เราก็ได้ฟังประสบการณ์การจีบกันนะคะรวมถึงการอกหักด้วยก็เลยอยากจะถามค่ะว่ามีความคาดหวังของสังคมอะไรบ้างไหมคะที่ส่งผลต่อการแสดงออกถึงความรักของเราค่ะ
เจนของพี่มันจะต้องถอยไปสัก30-40 ปีที่แล้วนะครับสภาพสังคมช่วงนั้นมันจะมีความรักนวลสงวนตัวมากกว่านี้
อืม
การจับต้องตัวกันเนี่ยมันเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
เป็นแฟนกันเนี่ยคือจับมือนี่คือเยอะมากแล้วคนสมัยก่อนเขาจีบกันแล้วเขาไปดูหนังด้วยกัน แล้วมันก็จะมีมุกในการไปซื้อป๊อปคอร์นเพื่อ
อา
เอาไว้ตรงกลางแล้วก็หยิบตรงกันแล้วก็ให้มือโดนกัน
แค่นิ้วสัมผัสกัน
โรแมนติกมาก
ใช่มันก็ไฟช็อตแล้ว
ก็ฟินแล้ว
spark
อะไรอย่างเงี้ย มันสะท้อนถึงความยากไม่สามารถจะแสดงออกทาง physical ได้ขนาดนั้นซึ่งมันไม่เหมือนตอนนี้คือทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เปิดเผยได้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์มากกว่า
อืม
คนยุคพี่จะถูกปิดกั้นเยอะมากกว่า
ค่ะเออ
รวมถึงเรื่องเพศด้วยอะไรพวกเนี้ย
อืมยังไงคะ
แทบจะ 100% เลยครับคือห้ามเปิดออกมาเลยไม่ว่าใครจะเป็นก็ตามมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้น
อืม
โชคดีมากครับที่ตอนนี้มันเปิดแล้วก็ทุกคนยอมรับแล้วจริงๆมันคือธรรมชาติ
ในเรื่องของการรักนวลสงวนตัวค่ะตัวพี่ปอยเองรู้สึกได้รับแรงกดดันจากสิ่งนี้ไหมคะ
คือมองย้อนกลับไปมันมีผลกับชีวิตพอสมควร
อืม
มันทำให้เรามองการใกล้ชิด
ค่ะ อืม
ของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นเรื่องไม่ปกติ อย่างเช่นการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องใหญ่แบบมากๆมากๆถ้าเทียบกับยุคนี้ครับ
อืม เออ
แล้วก็ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเสียเสมอ
ใช่ เวลาเราบอกว่าเสียตัวส่วนมากมันไม่ได้พูดถึงผู้ชาย
ใช่ ผู้ชายจะต้องเป็นฝ่ายได้และผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายเสียหายเสมอ
เออ
มันคือบริบททางสังคมมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ทุกคนเชื่อตามแบบนี้เป็นค่านิยม
อืม
มันด้วยวัฒนธรรมด้วยมั้งเรามองแบบนี้นะวัฒนธรรมบ้านเรามันไม่ได้เหมือนแบบต่างประเทศที่เขาค่อนข้าง
ใช่
open แล้วอะเพศมันค่อนข้าง
ค่ะ
equality ทุกอย่างคือเสมอเท่ากัน
ใช่ค่ะคือแอมมองว่าอย่างแอมอะมันเลยทำให้แอมอะรู้สึกสบายใจที่ในยุคเนี้ยเราสามารถแสดงได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเราเป็นเพศอะไรเพราะ
อะไรตะกี้อืม
ใช่ใช่
แอมมีประสบการณ์ของแอมที่ว่า แอมชอบคนที่เป็นเกย์
อืม
แต่แอมกลับไม่ได้รู้สึกเศร้าแอมกลับรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำที่เขาบอกได้อย่างเต็มปากว่าเขาชอบผู้ชาย เอองั้นไม่เป็นไรเธอชอบผู้ชายแต่ฉันก็ชอบเธอไม่เป็นไรเหมือนกันคือมันดีกว่าการที่สมมติแอมไปรักเขามากๆแล้วเราตกลงปรงใจคบกันแต่แอมไปรู้ที่หลัง ว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่เขาแค่ไม่กล้าพูดอะ แอมว่าอันนั้นนะแอมคงเจ็บปวดก็รู้สึกว่าแบบเอออย่างน้อยก็สบายใจที่ว่าแบบยุคแอมพอทุกคนเปิดมากขึ้น
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เราตัดใจได้ง่ายขึ้นอ๋อเขาไม่ชอบผู้หญิงก็คือจบไม่เป็นไรเราเป็น
เออ ค่ะ
อ่า
เพื่อนกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ
ดีดีเนาะ
ใช่ ประมาณนี้อะค่ะ
เออ
ถ้าพูดถึงเรื่องพวก LGBT อะไรเงี้ยเรากลับมามองถึงยุคของเราอะเพราะว่าณตอนนั้นน่ะในรุ่นเราอะเราเริ่มมีสื่อเข้ามามากขึ้นอย่างเช่นภาพยนตร์ก็จะทำพวกหอแต๋วแตก
<chuckles>
เริ่มมีบทบาทใช่สตรีเหล็กอะไรเงี้ยเริ่มเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนจะสื่อว่าเอ๊ะบทบาทของเขาเนี่ยก็มีจุดยืนนะอะไรเงี้ยแบบ
สตรีเหล็กด้วยเออ ถูก represent ในสื่อมากขึ้น
ใช่ใช่ให้เราให้สังคมยอมรับเขามากขึ้น
ค่ะ
ประมาณนั้นอันนี้แค่เสริมในเรื่อง
อืมๆค่ะ เออ
LGBT ใช่ในยุคของเจนเรา
ค่ะแล้วเจนฟ้ามีความคาดหวังทางสังคมอะไรไหมคะที่ส่งผลต่อการแสดงออกทางความรักของเรา
ส่วนตัว ทั้งตัวเองแล้วก็ประสบการณ์คนรอบข้างส่วนใหญ่เขาจะอยู่ก่อนแต่ง อารมณ์เหมือนแบบศึกษาดูนิสัยดู
อืม อืม
ความเป็นไปคือความอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจไหมอย่างงี้ก่อนเอายกตัวอย่างก่อนจะแต่งงานกับแฟนคนปัจจุบันเนี้ยค่ะก็
ค่ะ
เราก็อยู่ด้วยกัน3 ปีก่อนคืออย่างแรกเราต้องสื่อสารทางบ้านให้เข้าใจใน moment นี้
ค่ะ
ใช่ก็คือยากอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะอืม
เพราะว่าสังคมในยุค Gen Y อย่างเราเนี่ยก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก่อนแต่งไม่โอเคนะสังคมก็จะมองว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ประมาณนั้น
อยากถาม Gen X กับ Gen Z บ้างค่ะว่าคิดยังไงกับคำว่าอยู่ก่อนแต่งอะคะอืม
มองว่าแบบอยากเลือกอยู่ก่อนแต่งด้วยค่ะเพราะเราคงอยากเลือกแต่เราแค่ไม่ได้อยากโดนมองว่าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างของหนูอะคิดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการแต่งงานจำเป็นไหมคือถ้าหนูไม่อยากจัดแล้วเอาเงินไปเที่ยวรอบโลกความรักของหนูอะจะเท่ากับประสบความสำเร็จไหมนะ
ใช่ไหม ใช่
จริงๆคอนเซปต์การแต่งงานมันค่อนข้างทำความเข้าใจยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีบริบททางสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยว
อืม อืม ค่ะ
ต้องถามย้อนกลับไปจริงๆแล้วงานแต่งงานมันทำไปเพื่ออะไร
ใช่
ทุกคนจะตอบไม่เหมือนกัน
<laughs>
ตามยุคสมัยด้วย
อืม
อืม
ถ้ายุคของพี่มันคือ การให้เกียรติกัน
อื
อืม
ม
เออ
การทำให้มันถูกต้องตามครรลองนี่คือคำอธิบายของคนยุคนั้น
อืม อืม
ว่าทำไมเราจะต้องแต่งงาน
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ประกาศก็แปลว่าเฮ้ยคุณไม่ยอมรับใช่ไหมหรือคุณอาจจะแอบไปมีคนอื่นก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คุณก็ต้องประกาศสิเนี่ยเพื่อให้คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตของคุณเพียงคนเดียวให้ทุกคนรับรู้ร่วมกัน
อืม
อืม
จริงๆพี่บอกว่าความรักบางทีมันขึ้นอยู่กับคนสองคนน่ะ
อืม
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็อยู่กับมวลประสานเลยคือคนสองคนเท่านั้น
ค่ะ เราก็ได้ฟังประสบการณ์การรับมือกับ ความคาดหวังของสังคมเนาะที่ส่งผลต่อการแสดงออกทางความรักของพวกเราไปนะคะก็เข้มข้นมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วแต่ละคนมองว่าในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวอะค่ะมีอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดคะ
อยากจะเทียบเหมือนเดิมก็คือ มันเหมือนเป็นซีรีส์ที่มีหลายซีซั่น
อืม ค่ะ
การแต่งงานหรือว่าการสมหวังทางความรักมันเป็นแค่ตอนสุดท้ายของซีซั่น1แล้วมันจะเป็นตอนที่เริ่มต้นของซีซั่น2แล้วก็จะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่เป็นคนละโจทย์กับซีซั่น1เลยมันก็คือการรักษาความรักที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ยให้มันยืนยาวต่อไปได้
อืม
เพราะซีซั่น2เนี่ยความรักเนี่ยมันจะไม่ใช่พระเอกละ มันคือคำว่าครอบครัวมันคือคำว่าการใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนที่ตื่นมาทุกวันน่ะแล้วไม่เบื่อเขาอะ จะเป็น10 ปี20 ปี30 ปี
อืม
พี่มองความการเลือกคู่เหมือนการเลือกรองเท้าอะครับใส่แล้วพอดีไหมมันมีเสี้ยนอยู่ข้างในกี่อันที่เราจะต้องแบบโดนมันวันละครั้งสองครั้งวันละครั้งสองครั้งไปตลอดชีวิตอะ
อืม
ทางพุทธศาสนาเขามีหลักการในการเลือกคู่นะครับ
อ๋อยังไงคะอืม
ที่ทุกคนพูดว่าศีลเสมอกันอะ
เออ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันแบ่งไปได้เป็น 4อัน
ใช่ใช่
อืม
ศีลเสมอกัน
อืม
ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน และจาคะเสมอกัน
อืม
คือ4ข้อที่พูดไปครับมันเป็นแค่ guideline คร่าวๆไม่ได้การันตีเลยว่าคนที่ผ่าน4ข้อนี้แล้วจะอยู่กับเราได้จริงๆมันอาจจะมีบางคนที่ยังมีบางอย่างที่เราไม่พอใจเขาอยู่มันคือก้อนหินในรองเท้าที่เราจะต้องเจอทุกวัน
อืม อา ค่ะ
และมันไม่ออกไปจากรองเท้าเราตลอดชีวิต
แล้วทำยังไงอะ
ชีวิตคู่ต้องปรับตัวเราไม่มีทางไปเปลี่ยนเขาได้อันไหนที่ปรับไม่ได้อันไหนที่เปลี่ยนไม่ได้เราหลบมันได้ไหมอย่าเอาเรื่องนี้มาชนกันบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม เออค่ะ
สำคัญที่สุดการให้อภัยครับ
อืม
เราต้องอยู่กับคนที่เราให้อภัยเขาแล้วให้อภัยได้จริงๆเมื่อการทำร้ายนั้นเกิดขึ้นแล้วเราให้อภัยเขาได้ไหมนี่คือหลักการในการประคอง
อืม อืม
ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่
อืมอืมแล้วคุณฟ้าอะคะ
ของฟ้าจะเป็นมูดที่แบบคุยกันอะรู้สึกว่าการที่เรามีปัญหาอะไรกันในครอบครัว นั่งคุยกันอันนี้คือทางออกที่ดี ใช่แล้วก็อย่างที่พี่ปอยพูดเลยต้องมีการปรับอย่างเช่นอยู่ด้วยกันแรกๆอย่างเงี้ยเวลาเขา เข้าห้องน้ำ จะทะเลาะกันเรื่องไอ้ฝาชักโครก
อา
ก็คุยกันอยู่นั่นประมาณพักหนึ่งเลยกว่าเขาจะพยายามปรับให้เรา เราก็แอบมีหงุดหงิดผสมโมโหแต่พอเราต้องพยายามคีปมันไว้ เพราะว่าไม่งั้นมัน อาจจะไปไกลกว่านี้ในเรื่องการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เหมือนว่าโอเคเราก็ต้องนั่งคุยกันก่อนนะว่าเนี่ยจริงๆตรงนี้มันน่าจะปรับให้กันได้นะเพราะว่าตัวเองก็เป็นผู้ชายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงอยากให้ตรงนี้หน่อยได้ไหมเผื่อมันจะได้
อืม
ใช้ชีวิตด้วยกันง่ายขึ้นก็คุยกันค่ะอย่างแรกเลยในเจนฟ้าก็รู้สึกว่าการคุยกันมันเป็นทางออกที่
ค่ะ เออ อืม
work ที่สุดแหละสำหรับครอบครัวแล้วก็การให้กำลังใจกันเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ทุกบ้านค่ะมันมีปัญหาทุกแบบเราอยู่ด้วยกันอ่ะมันเกิดการกดดันอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเองต้องให้กำลังใจแรงหนุนที่ดีอันนี้เขาบอกว่ามันต้องให้เห็นอกเห็นใจอย่างเหมือนสี่อย่างที่พี่ปอยแกพูดเลยยุคนี้อาจจะคุยกันมากขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันชัดเจนอันนี้คือฟ้ากับแฟนที่คบกันอยู่ทุกวันนี้
อันนี้น่าจะเหมือนกับทุกเจนนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมหนูก็ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ ต้องมีครับ
มันต้องมีไม่งั้นมันก็ไปด้วยกันยาก
ใช่
น้องแอมได้ฟังพี่ๆ Gen X กับ Gen Y เขาแชร์ประสบการณ์การรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวแล้วเนาะแล้วตัวน้องแอมเองค่ะ สิ่งนั้นมันคืออะไรคะ
คือระหว่างที่หนูได้ฟังพี่ๆพูดนะคะทั้ง X ทั้ง Y หนูหันไปบอกเลย Gen Z แกซวยแน่ <laughs> สิ่งที่ติดตัวเนี่ยคือการทำลายล้างสูงมาก <laughs> ไม่รอดแน่ Gen Z คืออย่างนี้แอมยังเคยถามแม่เลย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะรักคนเนี้ย
อืม
40-50 ปีได้เพราะเรามาพร้อม skill ที่ขี้เบื่อเร็วอะพี่เราไม่ได้มีอุปสรรค แบบที่รุ่นพ่อกับรุ่นแม่หนูเจอเคยถามแม่ว่ารู้ได้ไงว่าพ่อคือคนเนี้ยคือคู่ชีวิตเขาบอกว่าผ่านด่านเดียวเลยค่ะ ตอนที่แบบต้องอยู่ห่างไกลกันพ่อสามารถส่งจดหมายข้ามประเทศหาแม่ได้2 ปี ยุคหนูจะเจอไหมพี่
อืม
คนที่สามารถอดทนและรอได้
อืม
แอมเลยมองว่าถ้าจะให้หา key message เดียวที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์อยู่รอดอะค่ะที่เจนหนูต้องฝึกเลยนะคือความอดทนเพราะว่าคือแอมอะอยากมีครอบครัวมากแต่แอมรู้สึกว่าแบบ โหเราจะอดทนไม่ขี้เบื่อแล้วรอเป็นที่จะสามารถไปถึงวันสุดท้ายนั้นกับใครสักคนได้ไหมนะ
พี่แอบให้อีกมุมหนึ่ง่พี่แอบให้อีกมุมหนึ่งแล้วกันว่าพี่มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเจนแต่เป็นเรื่องของวัย
พี อ่า
อื
อ่า
ม
ตอนนี้แอมอายุเท่านี้
อ่าแต่ว่ายุคหนูมันไม่มี challenge อุปสรรคให้ลองใจกันเลยนะ
แต่พี่เชื่อว่าคนยุคน้องก็จะเรียนรู้เองว่าสุดท้ายแล้วคนที่ใช่หรือคนที่จะอยู่ด้วยกันได้30-40 ปีเนี่ยพอเวลามันมาถึงพี่เชื่อว่าน้องก็จะตอบได้เหมือนกัน
ใช่
อืมโอเคค่ะฟังแล้วคลายใจไหมคะ
อืม
ใช่ใจค่ะ
<laughs> โอ้งดงามมากเลย
ใช่แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่จะให้ความสำคัญค่ะคือเรื่องของความอดทน
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นกุญแจสำคัญของแต่ละเจนนะคะในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวค่ะ สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะถ้าความรักเป็นพื้นที่ค่ะสำหรับเรามันจะเป็นพื้นที่หน้าตาประมาณไหนเป็นพื้นที่อะไร
เจนฟ้าก่อนนะฟ้าเองเปรียบเสมือนสวนสาธารณะพอเราได้มานั่งเงียบๆเงี้ยนั่งมองบนฟ้าเรารู้สึกว่าเออสบายใจประมาณนั้นเห็นสีเขียวเห็นดอกไม้เห็น
อืม ค่ะ
น้ำเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นมากกว่า
อืมค่ะสบายใจ
ใช่ ใช่ค่ะคือสบายใจ
ค่ะ
เจนอื่นนะคะ
อืม
อ่ะ
ถ้าของหนูแล้วกันค่ะโดยส่วนตัวของหนูเลยค่ะหนูมองมันเหมือนโต๊ะกินข้าว
อืม
อืม
แบบโต๊ะกินข้าวเลยเราต้องกินกันทุกวันน่ะซึ่งทุกๆวันเนี้ยไม่จำเป็นต้องกินมื้ออร่อยบางมื้ออาจจะอร่อย
อืม
อืม
บางมื้ออาจจะเมาท์มอย <laughs> บางมื้ออาจจะแซ่บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่ามื้ออาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ เราก็พร้อมอยู่และกินแล้วก็สนุกแล้วก็หัวเราะแล้วก็เมาท์มอยเรื่องชาวบ้านด้วยกันได้ <laughs> หรือเรื่องลูกหรือเรื่องคุณเรื่องฉัน
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะคงเป็น
อืม
ความอบอุ่นตรงนี้แล้วกันค่ะที่เกิดขึ้นที่โต๊ะกินข้าว
อืม โอ้โฮ
อือฮึ
น่ารักมากเลยอะ
ใช่
แต่พี่ มองว่ามันคือที่อยู่อาศัยครับไม่ได้มองว่าเป็นบ้านด้วย
อืม
เพราะพี่เชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้อยากอยู่บ้านอาจจะอยากอยู่คอนโด อาจจะอยากอยู่โรงแรม
ค่ะ
บางคนอาจจะอยู่บ้านสวน มันคือพื้นที่ในการสร้างครอบครัวครับ
ค่ะ
จะอยู่อาศัยตรงไหนหน้าตาเป็นแบบไหนก็ได้ ยังเชื่ออยู่เสมอว่าทุกๆคนไม่จำเป็นจะต้องมีครอบครัวก็ได้บางคนอาจจะมีคำตอบว่าฉันอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมากกว่าก็ได้
แล้วสำหรับพี่ปอยที่อยู่อาศัยนั้นหน้าตาเป็นยังไงอะคะ
ก็เป็นอย่างที่บ้านที่อยู่ตอนนี้เลย
อุ๊ย
พี่ค่อนข้างโชคดีที่ได้มีครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็มีบ้านอย่างที่ตัวเองอยากมี
เหมือนเพลงของทีชัยเดชเลยใช่ไหมคะอืมค่ะก็เป็นเรื่องราวของทุกเจนเลยนะคะที่เกี่ยวกับมุมมองประสบการณ์ความรักเนาะที่น่าสนใจแล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยค่ะก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3เจนนะคะ
ใช่
Gen X พี่ปอย Gen Y ฟ้าแล้วก็ Gen Z น้องแอมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พบกับรายการ XYZ เห็นต่างได้ไม่ว่ากันในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ